มาร่วมสนุกไปกับพวกเรา หนึ่งสองสาม fast com
โอ๊ตโอ๊ตกินข้าวกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรผมยังไม่หิวไปก่อนเลย เฮ้ยน้องมิสะ อืมคนน่ารักอ่ะ อืม หึ อะไรวะ มาว่ะบัตรคอนแห่งปีของน้องมิสะซะด้วยหุยต้องไปให้ได้ แต่ ไม่บัตรคอนแพงอย่างวะเจ็ดพันบาทอ่ะ ตังค์ไม่ค่อยมี
เฮ้ย ทำอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไหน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  เฮ้ยแอบดูหนังโป๊เหรอวะ
เฮ้ยเปล่าใครแพ้ทำงาน
เฮ้ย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  ทำไมไม่ชวนทำไมไม่ชวนฮะ แล้วจะปิดทำไมโอ๊ตโอ้โห โอ้ นึกว่าอะไร ที่แท้ก็น้องมิสาของมึงนี่เองโห นี่มึงยังไม่เลิกตามน้องอีกเหรอวะมึงเนี่ยไปหมดไปเท่าไหร่แล้วกูถามหน่อย
เออเปเปอร์อะไรเขาเรียกว่า support น้องเขาตั้งหาก
และไอ้ที่กองอยู่ที่โต๊ะมึงหรือที่ห้องมึงเนี่ย มึงเปย์หมดไปเท่าไหร่แล้วฮะกูถามหน่อยพอแฟนคลับระดับ founder หืมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเสียเงินเป็นแสนแค่ต้องไม่ได้จับนะเนี่ยหรือจะให้เรียกว่าพี่โอ๊ตโอนไวดีครับ
เออน่าพี่ไม่วันเข้าใจผมหรอก
กูไม่เข้าใจ
การที่เราได้เสียสละเผื่อใครสักคน คอยช่วยเหลือสนับสนุนเขาให้เขาเติบโตอย่างมีความสุข ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จ มันมีความสุขมากแค่ไหน ไหนลองคิดดู
โอ้โห ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลย นี่ไม่คิดนะเนี่ยว่าเพื่อนกูจะบรรลุมาถึงจุดนี้เนี่ย โอ้โห
บนโลกใบนี้ แม้จะโหดร้ายแค่ไหนแต่ผมก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนที่ผมรักมีความสุขให้จงได้
โอ้โห ขอกอดอะดิโอ้ นายมันสุดยอดเลยว่ะเพื่อน
พี่ทำสิ่งนี้เพื่อผม
You are my idol
งั้น ขอยืมตังค์เจ็ดพันหน่อยดิ
เฮ้ย เจ็ดพัน แล้วจะไปทำอะไรวะเจ็ดพันเนี่ยฮะ
ก็แหม บัตรคอนของน้องมิสะเขาอะผมจะไปให้กำลังใจน้องเขาน้องเขาจะได้มีความสุขไง
ไอ้โอ๊ตเงินเจ็ดพันมึงจะไปเปย์หญิงเนี่ยนะ มึงนี่จนไม่เจียมตัวเลยเนอะ
เอาเมื่อกี้ยังอินกับกูอยู่เลย ขอเงินหน่อยดินะ
ไม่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 กูเนี่ยเพิ่งพาน้องเกดไปเลี้ยงโอมากาเสะมา กูเหลืออยู่แค่พันเดียวเองกูต้องใช้ถึงสิ้นเดือนเนี้ยเพื่อน
แหม่ มึงก็ไม่เจียมเนาะ พาสาวไปเลี้ยงร้านหรูซะด้วย
ฮะ
อืม
กูจะช่วยมึงยังไงดีวะ เออ เอางี้ดิ มึงก็เอารถของมึงไปแลกที่เงินล้อหมุนไงเออดีไหม
โอ้ยพี่ทุกวันเนี้ยผมยังขึ้นรถไฟฟ้าอยู่เลยเขาไม่ได้จำนำ
เฮ้ยเฮ้ยรถไฟฟ้ามันก็รับจำนำไม่ใช่เหรอวะ
คือรถไฟฟ้ามันไม่มีล้อ มันเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า
เออวะ เอองั้นแป๊บหนึ่ง เอานึกออกแล้วเอางี้ดิไปธนาคารกัน ไปกู้เงินกันไงเออดีไหมดีไหมเฮ้ย
อืม ของเก่ายังผ่อนไม่หมดของใหม่จะปล่อยกู้ได้ไง
งั้นซื้อหวย ผมจะได้รวยสามสิบล้านอ่าดีไหม
ไม่เอาอะผมไม่อยากมีเรื่องกับครู
อ๋อเหรองั้นเอางี้ ไปปล้นลูกพวกรถขนเงินกันไงเออดีไหม
ไม่เอาจะขนเงินขนทองหรือขนเพชรผมก็ไม่เอาผมไม่มีรถ
งั้นไปปล้นร้านทองกัน
ไม่เอาร้านทองมันมีค่ากำเนิดรู้จักป่ะค่ากำเนิดอะ
เออ จะช่วยมึงยังไงดีวะ เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ ถ้างั้น คงมีเพียงทางออกเดียว ที่จะช่วยให้เราหาเงินได้ในยามนี้
อะไรวะพี่
ตามหลักจิตวิทยาเชื่อว่า ถ้าจิตใต้สำนึกของเราต้องการสิ่งใดอย่างแรงกล้า มันจึงดึงดูดโอกาสให้เกิดสิ่งนั้น กูรู้จักอยู่เว็บหนึ่งเป็นเว็บที่เราคนกล้าที่บ้าความเสี่ยงและความท้าทาย เอาไว้หาเงินและเสี่ยงโชคกัน ถ้าเรามีแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าโอกาสก็จะเป็นของพวกเรา
อืม เอาไงดีวะ เงินเหลืออยู่ไม่กี่พันแถมต้องใช้ถึงสิ้นเดือนด้วย แต่ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็คงไม่ได้บัตรคอน
ถ้าเรามีแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าโอกาสก็จะเป็นของพวกเรา
เอาวะ เป็นไงเป็นกัน เพื่อบัตรคอนน้องมิสะ เข้าเว็บหนึ่งสองสามฟาส เฮ้ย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 มาว่ะ เราก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยอืม เอ้ย ชนะว่ะ มาว่ะมาว่ะ คราวนี้กูชนะแน่ อืม
โหย ไวรัสบ้าบออะไรวะ อยู่ๆก็ระบาดเต็มไปหมดเลย น่ากลัวชิบหายเลย มีหน้าอะไรอีอ้อยโดนกักตัวยาวถึงสี่วันนะ เฮ้ยไอโอ๊ตมึงเพิ่งมาเหรอวะแหมมาสายเชียวนะมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมาดูข่าวนี้กัน ดู เฮ้ย จะว่าไปแล้วนะเว้ยประเทศไทยเราเนี่ยก็ติดเชื้อกันเป็นร้อยแล้ว ดีๆนะ รัฐบาลเราเอาอยู่อะ เลยอยู่แค่ระดับ สองจุดเก้าห้า ไม่ไปถึงระดับสาม <laughs> ไม่งั้นมันต้องทำมาหากินอะไรกันแล้ว เฮ้ยแล้วมึงรู้อย่างอีอ้อยที่นั่งตรงข้ามมึงอะนะ คงไม่มาทำงานยาวแล้ว พอดีอะนะนางเพิ่งไปทำหน้าที่เกาหลีมาเออทีเนี้ยก็โดนกักตัวยาวเลย ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องมาแพร่เชื้อใส่พวกเราอะ เฮ้ย ไอโอ๊ต ทำไมตามึงลอยจังวะ ฮะ แอะแอะแอะ มึงอย่าบอกนะว่ามึงยำเนื้อมาแต่เช้าเด้อเพื่อนเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย โชคทีเดียวหมดเลยอะดิอาการอย่างเงี้ย <laughs> เออ ว่าแต่มึงลองเว็บที่กูแนะนำไปยังวะ กูเนี่ยว่าจะลองเว้ยแต่กูไม่กล้าวะ กูกลัวเสียดิ ยิ่งเงินง่ายน้อยอยู่ช่วงเนี้ยแล้วมาเจอไวรัสนี่อีก เฮ้ยไอ้โอ๊ตทำไมมึงมองกูอย่างนั้นวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงบอกกูดิ
มึงหลอกกูเล่นเว็บนั้นทำไม
เฮ้ ยเฮ้ยเพื่อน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 มึงเล่นแล้วเหรอวะเฮ้ยเป็นยังไงสนุกป่ะวะมึงเล่าให้กูฟังเดี๋ยวนี้เลยเพื่อนหืม
ยังมีหน้ามาพูดอีก หมดเกลี้ยงแล้วกู เล่นไปเล่นมา
เฮ้ย
หมดเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 หมดไปหมื่น เป็นไปไม่ได้มึงเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ก็ตอนแรกอ่ะกูก็เล่นได้แหละ มันก็เพลินๆดี
เออ
ไม่ได้ยากมาก เออแต่ พอกูเล่นเสีย กูก็ไปเติมเพิ่ม กูก็เลย ไปเอาบัญชีเงินเก็บสุดท้ายมา
โอ้ย
แต่ รู้ตัวอีกทีเนี่ย ก็เช้าแล้ว โอ้ย แล้วทั้งหมดเนี่ย หมดตูดแล้วกู
เฮ้ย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 โอ๊ตเฮ้ยมึงใจเย็นๆเพื่อนเฮ้ยมึงตั้งสติก่อนเฮ้ยโอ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 เอโอเอเฮ้ยมึงฟังกูนะเพื่อน
เงินกูไม่เหลือสักบาทแล้วดูบัญชี
เดี๋ยว เออ กูกูเข้าใจมึง คืองี้ การพนันทุกอย่างอ่ะมันมีทั้งได้มีทั้งเสีย มันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนเว้ย แต่มันมีไว้เพื่อคนที่เขาชอบความเสี่ยงความท้าทายคนที่เขามีความพร้อมด้านการเงินคนที่เขาเล่นเสียได้โดยไม่ต้องเดือดร้อนใครเว้ยเพื่อน
แต่พี่ไม่บอกผมล่ะ
เฮ้ย แล้วนั่นแหละเพื่อนคือความหมายของชีวิต ชีวิตแบบโคตรเสี่ยง ชีวิตที่ เอาเฮ้ยไอ้โอ๊ตล่วงซะแล้วโอ้ สงสัยง่วงจัด ไปดีกว่าเว้ย บ้า
เดี๋ยวน้องนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอะไรสอบถามพี่เขาเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
อืม
อ้าวอีอ้อยเอ้ยพี่อ้อย กลับจากเกาหลีแล้วเหรอ ทำไมกักตัวเร็วจัง
เอ่อพี่คุยกับหนูเหรอคะ
อืม แหมพี่อ้อยทำไมวันนี้พูดเพราะจัง
เอ่อ หนูชื่อจีจี้ค่ะ ขอโทษนะคะพี่หนูชื่อจีจี้ค่ะไม่ใช่พี่อ้อย
หนึ่งสองสาม fast dot com เว็บที่ให้มากกว่าการเดิมพัน สร้างรายได้จากการแนะนำเพื่อน จากรายได้เสริม จนเป็นรายได้หลัก เพียงเข้าไปใช้บริการสะสมเครดิตจนครบเกณฑ์ที่กำหนด ก็สามารถแลกเงินสดได้ โดยไม่ต้องลงทุน สามารถสมัครสมาชิกได้ฟรี ที่หน้าเว็บไซต์ หนึ่งสองสาม fast dot com โดยการกรอกเบอร์โทรศัพท์ และรอ เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความ ไอ ดี และ Password เพื่อใช้ในการเข้าระบบผ่านทางเว็บไซต์ หรือผ่านระบบแอปพลิเคชัน ไม่ต้องดาวน์โหลดสำหรับลูกค้าที่เล่นผ่านโทรศัพท์มือถือ เป็นอีกช่องทางที่สามารถใช้งานได้ง่าย รวดเร็ว เท่านี้ก็สามารถเสี่ยงโชคไปด้วยกันแล้ว มาร่วมสนุกไปกับพวกเรา หนึ่งสองสาม fast dot com